คุณค่าของสมาธิ โดยหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนต้องรับกระแสธรรมเทศนาด้วยความตั้งใจและเปิดใจ เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าพลังจิตของท่านและกระแสธรรมที่ออกจากจิตของท่านได้ไปบังคับจิตของเรานั้นให้ลงสู่ภวังค์ หรือบังคับจิตของเรานั้นให้ลงสู่จุดใดจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่จะเกิดพลังงาน หรือเป็นจุดที่จะเกิดความเยือกเย็น หรือเป็นจุดที่จะเกิดความละเอียดอ่อน และธรรมะนี้สามารถที่จะเข้าไปสู่จุดนั้นได้จริง เพราะฉะนั้นอาตมาจึงใช้วิธีการที่เคยได้ผลมาแล้ว นำมาใช้แก่ญาติโยมทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ หรือสถานที่อื่นๆก็ได้ผลตามลำดับ เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่ากระแสธรรมเทศนานั้นเป็นกระแสแห่งความคม เป็นกระแสแห่งความลึกซึ้ง ผู้ที่ได้ฟังนั้นไม่จำเป็นต้องจดจำ เพียงแต่กำหนดจิตให้เป็นภาชนะเท่านั้นเอง กระแสธรรมเทศนานี้จะลงไปสู่จุดที่ตนต้องการ